สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีคนไทยทั่วไทยทั่วโลกนะคะ นักศึกษาชูสามนิ้ว ไอ้ตู่ชูไอ้หอย ราชานิ้วกลางที่คนทั่วโลกพร้อมใจมอบให้มัน กษัตริย์ขี้ยาบ้าหญิง กษัตริย์ที่บัดซบที่สุดในโลก กษัตริย์ที่ราชวงศ์ทั่วโลกรังเกียจและถมถุย เพราะหลักฐานชัดเจน ยกเว้นในกลาบุรีที่โดนบล็อกข่าว เรื่องราวของดอนฮวนบ้าหีที่ฮาเร็ม อันลือลั่นมาตลอด สามสี่ ปี ตั้งแต่ก่อนมันขึ้นบัลลังก์และมั่นใจมั่นหน้าไปให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ว่า ชื่นชมฮิตเลอร์เป็นไอดอล ช็อกไปทั้งโลกค่ะ แต่ไอ้นรกวชิราลงกรณ์ไม่แคร์ก็ไม่แน่ใจว่ามันโง่หรือมันพลาดที่ให้สัมภาษณ์แบบนั้น ฮิตเลอร์คือความอัปยศความพินาศย่อยยับของเยอรมันในอดีต จนทำให้เยอรมันต้องเปลี่ยนแปลงการปกครอง และต้องจ่ายค่าความเสียหายจนถึงทุกวันนี้ เรื่องนี้สอนให้พวกเขารู้ว่าไม่ควรเอาคนบ้าอำนาจมาเป็นผู้นำอย่างเด็ดขาด ไอ้วชิราลงกรณ์ทำให้คนเยอรมันและทั่วโลกต้องพากันแคะคุ้ยอย่างหนัก และทำให้คนที่เคยมองไอ้ภูมิพลว่าเป็นกษัตริย์ที่ดีต้องเปลี่ยนความคิด หลังจากได้รับรู้ถึงกมลสันดาน และไอ้วชิราลงกรณ์ก็แสดงทุกอย่างออกมาทางการกระทำและรสนิยมที่เข้าขั้นวิปริตวิตถารเกินร้อย เมื่อไอ้ตู่จูเหี่ยวถอยพิงกำแพงสีเหลือง พร้อมเตรียมรุกกลับ ความจริงแล้วไอ้ตู่จูเหี่ยวมันใช้แต่ความหน้าด้านมากกว่า เพราะไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์มอบดาบอาญาสิทธิ์ให้ไอ้ตู่จูเหี่ยวอย่างเต็มที่อยู่แล้ว มึงจะรุกกลับทำเหี้ยอะไรของมึงคะไอ้หอยไอ้ตู่จูเหี่ยว นักศึกษาและประชาชนเขาถอยไม่ได้ ถ้าเขาถอย คือเขาหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง และรถถังของมึงก็ใช้ไม่ได้ มึงใช้ได้ทางเดียวคือวิธีสกปรก จับเด็กขู่เด็ก และยัดข้อหา แล้วให้พวกอันธพาลคลั่งเจ้าไร้สมองมาทำร้ายเด็ก ตามที่พวกมึงถนัดเท่านั้น เรื่องรุกกลับแบบใช้สมองไม่มีค่ะ เพราะพวกมึงมันโง่บัดซบ ปากกล้าขาสั่นรวมทั้งพ่อมึงด้วยอ่ะไอสัตว์วชิราลงกรณ์น่ะ มันใกล้จะตายแล้ว ไอเหี้ยนี่ มันรนหาที่ตาย โรคร้ายที่มันเป็นอยู่ อากาศในเมืองไทยมันร้อนชื้น ทำลายปอดและออร์แกนข้างในมันค่ะ มึงรู้ตัวไหมคะ ไอสัตว์วชิราลงกรณ์ ทำลายแม้กระทั่งสมองมึงด้วยไอแมงดา สูดเข้าไปเยอะๆนะห้องแอร์ตายแน่ๆไอ้หอย เงินในคลังก็ใกล้จะหมดอีกแล้วช่วงนี้ รายจ่ายเยอะค่ะทั้งส่วยบิดาสีทั้งค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าม็อบเสื้อเหลืองค่าไอโอโถไอขี้เรือนตู่จูเหี่ยวเล่นสองหน้าหมาสองรางให้ต่างชาติเห็นใจเขาเห็นไส้ของพวกมึงทุกขดค่ะเห็นจนถึงพ่อใหญ่ของมึงที่จี้ตุดมึงอ่ะเจ้าของคดีไอ้สีอ่ะ กับนานาชาติมึงมันน่าอนาจใจจริงๆไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาไอ้หมาวชิราลงกรณ์ เจออีกรีนุ้ยตลบหลังทั้งตระกูล อีนุ้ยคอมมิวนิสต์ตัวแม่รองจากบิดาสีมึงอ่ะไอ้เหล่มึงรู้ตัวหรือเปล่าไอ้เหี้ยหอยด้วย แม้เตรียมรุกกลับค่ะทุย แล้วไอ้พวกดาราสมองกลวงที่ออกออกมาน่ะไอ้บินบรรลือฤทธิ์กับน้องชายมึงไอ้ผีพนันตัวพ่อ ปั่นเข้าไป แรงอึดใครจะมีมากกว่ากูอยากรู้ มวลชนที่รักประชาธิปไตยคะเลิกสนใจช่องข่าวบันเทิงทุกช่องทางและธุรกิจการค้าของฝั่งเผด็จการตัวพ่ออย่างไอ้ธนินเจียที่ร่วมมือกับไอ้ตู่จูเหี่ยวแดกงบประมาณแผ่นดินมาตลอดเพราะไอ้ตู่จูเหี่ยวมันเอางบไปโอบอุ้มพ่อค้าผูกขาด เลิกเข้าห้างเลิกการบันเทิงทุกชนิดถ้าทำไม่ได้ก็พยายามห่างๆเพลาๆค่ะ เยาวชนและพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยต้องอดทนทำแบบนี้ถึงสิ้นปีมันก็ไม่รอดค่ะ ต่อให้เป็นอภิมหาเศรษฐีติด top five ของโลกก็ต้องส่วนเซแน่นอน ให้กินง่ายอยู่ง่ายแล้วไปอุดหนุนสินค้าตลาดนัดกับโชห่วยสักระยะหนึ่งนี่คือการตบหัวหมาสะเทือนทั้งฝูงค่ะ ไอ้เหี้ยวชิราลงกรณ์สร้างภาพไปพร้อมกับบงการเป็นในในต่อให้มึงเอาบารมีของไอ้บอดภูมิพลเข้าช่วยก็ยังช่วยไม่ได้แล้วมึงจะมาใช้ความสกปรกโสโครกมึงเตรียมตัวบรรลัยได้เลยนะคะไอ้บ้าหี พากันหน้าด้านออกมาทั้งขโยงออกมาสร้างภาพโชว์ให้โลกดูว่ายังมีคนเอาเจ้า ค่าใช้จ่ายในการนี้ยิ่งซ้ำเติมประชาชนพวกมึงมันเหี้ยหาที่สุดไม่ได้ ระดมออกมากันทั้งแก๊งทั้งกุ้ยไออันทะอิสระไอหมอเหรียญทองไอหมอวรงค์และเกณฑ์พวกเสื้อเหลืองออกมาชูรูป ไอตู่ก็เล่นเคล็ดกล้วยน้ำว้าแถมยังด้านหน้าว่าไม่ออก กลับกรอกอีกว่าจริงใจแก้ปัญหาวอนขอปลองดอง มึงต้องไปบอกให้พ่อมึงไอสัตว์วชิราลงกรณ์ค่ะ มันปลองแดกไม่เลิกอ่ะ ไอ้วิตฐานนั่นเลี้ยงเมียตั้งยี่สิบกว่าคน ขนาดเบี้ยใบ้รายทางอย่างดาราตัวท็อปช่องสามนี่ล่อไปตั้งสองพันกว่าล้าน อีนางดาราหน้าด้าน นอนกับแมงดาแต่ได้เงินภาษีของประชาชน ไอ้พวกนักแสดงอีกเยอะก็ได้รับโอกาสจากผู้จัดที่คอยส่งหญิงให้ไอ้หอย ส่วนดาราชายต้องคอยบอกเทิดทูนสถาบัน ผู้จัดจึงจะมอบงานให้ นี่แหละความจันไรของวงการบันเทิง ดาราหญิงมีผัวคนเดียวกันกับอีกะหรี่นุ้ยปลองดองของแท้ค่ะไอ้ตาเลกล้วยน้ำว้าของมึงเอาไปทำกล้วยแขกเถอะค่ะ วันนี้มีคนทั้งโลกประนามมึงและไอ้วชิราลงกรณ์ไอ้ขี้โรคไอ้พาหะนำโรคจิตใจสกปรกโสโครกให้ไดโนเสาร์ทาสทึนทึกมาใส่เสื้อเหลืองใช้วิธีอันธพาลดึงทหารองครักษ์และจิตอาสามาหาเรื่องเด็กอย่างเดียวเท่านั้นที่พวกมึงจะทำเพราะสมองพวกมึงไม่มีไอ้ไดโนเสาร์พวกนี้ตอนนี้ยังได้เงินค่ะไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์อนุมัติให้ไอ้ตู่จูเหี่ยวทุ่มเงินไปตรงนั้นทั้งๆที่เงินในคลังใกล้จะเกลี้ยงอีกแล้วและมึงก็จะโยนความผิดให้ม็อบหาว่าทำลายเศรษฐกิจ น้ำหน้าคนตอนแอตาเหล่อย่างมึงพูดไปเถอะไม่มีไม่มีใครเชื่อหรอกมีแต่ควายเท่านั้นที่เชื่อพวกมึง ต้นปีนี้ประเทศไทยเตรียมฉลองความวินาศสันตโรของเศรษฐกิจไทยที่ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาสะสมมาเจ็ดปีนะคะเตรียมตัวหัดกินข้าวคลุกน้ำปลากันไว้ให้ดีไอ้พวกเหลืองขี้นี่แหละบารมีของพ่อมึงไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์มันประทานให้พวกมึง ของแถมที่ทีมองครักษ์ไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์นำไปฝากไอ้พวกทาสไพร่อีกอย่างคือโควิดค่ะเพราะแถบฮาเร็มของไอ้หอยมีแต่โควิดซึ่งระบาดจนเอาไม่อยู่ ชุมชนแถบนั้นชะล่าใจคิดว่าปลอดภัยไอ้หอยจันไรก็เสือกเออไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยหอยนี่มันไม่รู้เรื่องพอๆกับไอ้พวกลูกทาสลูกไพร่ที่ชอบพูดว่าหาที่สุดมิได้พอถามว่าไอ้หาที่สุดมิได้นั้นมีอะไรบ้างพวกมึงจะตอบว่ายังไงไอ้บินบรรลือฤทธิ์กับอีสินใจและดารากปปสทั้งหลายก็ยังหาคำตอบไม่ได้ด้วยซ้ำขนาดบอกว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ยังไม่เข้าใจหาว่าล้มสถาบันเฉย มึงอยากล้มก็ล้มไปเลยค่ะไอ้พวกสมองหมาปัญญาแมลงหวี่ ไอ้พวกสมองกลวงน้ำไม่ท่วมบ้านโคตรพ่อโคตรแม่มึงบ้างใช่ไหม เขื่อนที่ตระกูลอัปรีนี้เอาเงินภาษีไปสร้างช่วยอะไรน้ำท่วมน้ำแล้งคะ ทรงพระเจริญอยู่ได้ไอ้พวกสัตว์แล้วที่ไอ้เหี้ยวชิราลงกรณ์จ่ายเช็คจ่ายเงินบริจาคหาเหวอะไรเอาหน้านั่นน่ะ มึงเอาภาษีพวกกูคืนมาไอ้ตอแหล เอาเงินประชาชนไปให้ทิปอีพวกดารากะหรี่ทั้งหมดกี่หมื่นล้านแล้ว นี่แหละที่พวกมึงถึงไม่ให้มีการตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินและทรัพย์สินของดาราระยำทั้งหลายทั้งชายและหญิง หยุดชื่นชมดารากลาบุรีที่ไม่เอาประชาชนได้แล้วค่ะอุดหนุนพวกมันไปชื่นชมพวกมันไปไร้ประโยชน์ ไปหาอนาคตของพวกเราดีกว่าเปลี่ยนแปลงให้ได้รับสวัสดิการและการกระจายอำนาจก่อนที่ประเทศไทยจะกลายเป็นเมืองขึ้น เจ้าของคดีที่ไอสัตว์วชิราลงกรณ์กับอิถึกขาทางกำลังเพลี่ยงพล้ำอยู่ในขณะนี้ เจ้านายของไอ้หนอคำตัวจริงคือตระกูลมหิดลจำเลยร่วมคือไอ้ตู่จูเหี่ยวลูกพี่ใหญ่ของกองกำลังผาเมืองสามเหลี่ยมทองคำตำนานยาเสพติดก้องโลก ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ขอเป็นกำลังใจให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ทั้งหลายที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินและได้รับผลประโยชน์ไม่ใช่เป็นของคนเพียงตระกูลเดียวอย่างที่พวกมันโกหกพวกเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ